ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาส่งท้ายนะ มาส่งท้ายนะด้วยตัวเลขนะสูตรเด่น10หน่วยบนนะฮะเทียบชนกัน2สูตรนะ สูตรเด่น10หน่วยบนนะฮะก็หมายความว่าไม่เกี่ยวกับหลักร้อยสูตรที่1นี้เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวสูตรที่2เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวเหมือนกันนะฮะก็ชนตัวไหนมาตัวนั้นที่หลัก10หน่วยบนนะฮะเทียบชนกัน2สูตรนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำนะครับ ว่าเดี๋ยวมาส่งท้ายกันงวดประจำวันที่ 16/3/66 นะฮะด้วยสูตรนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายผมก็จะนะฮะ ใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปเดี๋ยวผมก็จะเอาชุดสรุปนะฮะมาเทียบชนกับสูตรนี้ให้นะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะ ช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง ถูกผิดนะฮะยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ มาเริ่มเข้าสูตรกันเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับอันนี้เป็นสูตรที่2นะครับ เลขเด่นนะ10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวสูตรที่1งวดแรกได้8กับ9สูตรที่2ได้3กับ5อ่ะ งวดแรกนี้มันไม่ชนกันนะ ในเมื่อ2สูตรนี้มันไม่ชนกันนะสมาชิกนะอ้าว อะไรนี่ โทษทีนะสมาชิกนะผมไม่ได้เขียน นะ <coughs> ผมไม่ได้เขียนใน ตัวมันออกนะ <laughs> นี่ฮะผลออกยังไม่ได้เขียนเลยนะฮะ8 9กับ35อันนี้งวด ออก อันนี้มันออก096โอ้ย0 093นะครับงวด093แล้ว196นะ19อุ้ยใช่เปล่าใช่196แล้วก็519ฮะขออนุญาตฮะเดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งนะฮะลืม แล้วก็411 411แล้วก็417งวดที่ผ่านมาก็ออก652นะครับ มาดูงวดแรกนี้นะครับ2สูตรนี้ไม่ชนกันนะไม่ชนกันนี่แจ่มเลยฮะ จะเป็นคู่ชุดเลยที่10หน่วยบนก็8 8 3 8 5 9 3 9 5นะจับแบบนี้นะสมาชิกนะพอออก0 9 0 9 3ก็สูตรที่1มาที่เลข9นะสูตรที่2นี่มาที่เลข3ก็เนี่ย เข้าที่10หน่วยบนนี้ ถูกเป็นงวดที่1ครับ ถูกงวดที่1ตามสูตรที่10หน่วยบนนะครับ มาต่อกันนะงวดที่2สูตรหลัก10หน่วยบนนะหลัก10หน่วยบน สูตรแรกได้8กับ9สูตรที่2ได้7กับ9งวดนี้มันชนกันที่เลข9นะครับพอออก1 9 6เลข9ก็มาที่ นะครับ <coughs> มาที่หลัก10บนฮะตัวชนนะงวดนี้นะมาที่ตัวชน นะครับ ถูกงวดที่2นะครับ งวดที่3ฮะต่องวดที่3งวดที่3สูตร เด่น10หน่วยบนนะครับ นี่มันชนกันลืมวงกลม ชนกันที่เลข9งวดที่3นะสูตรแรกได้9กับ0สูตรที่2ได้9กับ1นะพ้นออก1 5 5 1 9ชนกันที่เลข9ฮะ2สูตร สำหรับสูตรที่2นี้ มาทั้ง2ตัวเลยนะ ที่19นะครับ ถูกในงวดที่3ครับ <coughs> 2สูตรนี้ ครับ มาต่อกันนะงวดที่4นะครับ งวดที่4สูตรที่1ได้เลข0กับเลข1สูตรที่2ได้9กับ1นะชนกันที่เลข1นะสมาชิกนะ ทั้งสองสูตรเลยพอออก4 1 1ตัวชนนะก็คือเลข1นะฮะก็มาที่10หน่วยบน นะ ถูกเป็นงวดที่4นะถูกงวดที่4ถูกเป็นงวดที่4นะครับ ถูกเป็นงวดที่4นะครับ เอามาต่อกันงวดที่5นะครับงวดที่5สูตรเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวเทียบชนกัน2สูตรสูตรที่1ได้1กับ2สูตรที่2ได้9กับ1เอามันชนกันที่เลข1นะฮะอีกนะผลออก4 1 7นะครับก็เลข1ฮะตัวชน ก็มาที่ หลัก10บนนะมาที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่5นะถูกงวดที่5ตามสูตรนะครับ เอามาต่อกันงวดที่6นะครับ งวดที่6สูตร เด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวสูตรที่1ได้2กับ3สูตรที่2ได้2กับ4มาชมกันที่เลข2นะทั้ง2สูตรมันออก6 5 2อ่ะเลข2นะครับ เลข2ตัวชนมาที่หลักหน่วยบนฮะงวดที่ผ่านมาตามสูตร ครับ ก็ที่หลักหน่วยบน ครับถูกเป็นงวดที่6นะครับถูกเป็นงวดที่6ย้อนได้ดู6งวดนะครับ อ่ะ ไปดูวิธีคิดวิธีทำงวดที่จะถึงนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันฮะสมาชิกนะ เลขเด่น10หน่วยบนนะเทียบชมกัน2สูตรนะครับ มาดูสูตรที่1กันก่อนนะ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักพัน1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบน1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่ นะครับบวกกันดู4บวก7ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก8คงที่6บวก8คงที่ลงท้ายเลข4ฮะ4บวก1นะก็จะได้เลข5อ่ะ <coughs> สูตรที่1นะได้4กับ5ที่10หน่วยบนนะ เอามาต่อกันสูตรที่2นะสูตรที่2นำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักร้อยบน1ครั้งมาบวกหลัก10ล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข5คงที่นะครับ <coughs> อ่ะบวกกันดู4บวก6ลงท้ายเลข4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก5นะครับก็ได้5 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวก5คงที่ฮะ9บวก5คงที่ก็จะลงท้ายเลข4เป็นตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป2แต้มได้เลข6อ่ะงวดนี้นะครับเลขมันชนกันที่เลข4มันจะมาไหมฮะสมาชิกที่10หน่วยบนถ้าไม่มาก็เลข5กับเลข6ฮะตัวต่างนะสมาชิกนะ ฝากพิจารณาด้วยนะถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะตามสูตรนะ ถ้าเป็นชุดสรุปผมนะผมใช้ทั้ง3ตัวเลย4 5 6เดี๋ยวไปดูชุดสรุปกัน ครับ <coughs> ครับสูตรไว้เรียบร้อยแล้วครับ สูตรแรกนะครับ ได้เลข4นะครับเลข4กับเลข5สูตรที่2นะครับได้เลข4กับเลข6ครับ <coughs> มารอลุ้นกันนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้หวยออกมารอลุ้นกันคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 16/3/66 รอลุ้นกัน จะมาสักตัวไหมนะ4 5 6แต่ชนไปที่เลข4อันนี้ก็คือสูตรเลขเด่น10หน่วยบนนะ ทีนี้ก็ 4 5 6เนี่ย นะครับ ผมใช้จริงที่หลัก 10 บนนะผมใช้จริง 4 5 6 ที่หลัก 10 บนนี่ฮะชุดสรุปใครที่ยังไม่เห็น นะฮะ4 4 7 4 9 5 7 5 9 แล้วก็ 6 7 6 9 ก็หมายความว่าเลข 4 เลข 5 เลข 6 ตามนี้เลย ผมใช้จริง ทั้ง 3 ตัวนี้นี่ฮะ4 5 6 แล้วผมเด่นเลข 4 กับเลข 5 นะครับผมเด่นเลข 4 กับเลข 5นะสมาชิกนะตัวเด่นก็คือ 4 กับ 5 3 ตัวบนนี้ 5 4 7นะครับแล้วก็ 5 6 9ชุดสรุปล่างนะ 10 14 16 90 94 96 เด่น 4 กับ 6เด่น 4 กับ 9 ล่าง ส่วนเด่นบนก็ 4 กับ 5 นะครับใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปก็ตามนี้เลยนะฮะสรุปบนสรุปล่างนะสมาชิกนะ ครับ นี่ฮะชุดสรุปแล้วผมก็ใช้จริงเอาสูตรนี้แหละมาใช้จริงเลย นะสูตรเด่น 10 หน่วยบน พรุ่งนี้นะครับสมาชิกนะพรุ่งนี้รอลุ้นกันนะฮะ ก็ <coughs> ผมก็หวังว่านะสมาชิกนะผมก็หวังว่า สมาชิกที่ติดตามช่องแอดทร ชาแนลนะครับ จะมีเฮ นะครับจะปังๆนะกับหวยที่ผมให้ นะครับถ้าท่านไม่ชอบนะก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เฮงปังๆทุกๆท่านนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ